ศุภณัฐ เหมือนตาติด Top Four ดาวรุ่งค่าตัวแพงที่สุดของเอเชีย สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามารับชมข่าวสารฟุตบอลไทย ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ก่อนรับชมข่าวสารอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารต่อไป ศุภณัฐ เหมือนตากองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทยของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดติด Top Four ดาวรุ่งค่าตัวแพงที่สุดของเอเชียหลังจากที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มร้อนแรงให้กับสโมสร โดยเว็บไซต์ Transfermarkt ได้เปิดเผยดาวรุ่งค่าตัวแพงที่สุดของเอเชียอันดับหนึ่งตกเป็นของฮาบินซาเลมกองหน้าทีมชาติ ยู เอ อี โดยค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านยูโร อันดับสองเป็นโจเอลซิมาฟูจิตะ ดาวรุ่งทีมชาติญี่ปุ่นของโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ค่าตัวอยู่ที่ แปดจุดห้า แสนยูโร อันดับสามเป็นซีดานอิกบา ดาวรุ่งทีมชาติอิรักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนยูโร และอันดับสี่เป็นศุภณัฐ เหมือนตากองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทยค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนยูโร เรามาดูเก็บสโมสรไทยลีกว่ามีสโมสรไหนเป็นพันธมิตร โดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีเลสเตอร์ซิตี้ทีมดังในพรีเมียร์ลีกเป็นพันธมิตร และคอนซาโดเรซัปโปโรทีมดังในเจลีกของญี่ปุ่น ทีมต่อมาทรูแบงค็อกยูไนเต็ดมี เอฟ ซี โตเกียวเป็นพันธมิตร ชลบุรี เอฟ ซี เป็นกัมบะโอซาก้าเป็นพันธมิตร ส่วน บี จี ปทุมเป็นทีมเซเรโซโอซาก้าเป็นพันธมิตร ส่วนเมืองทองยูไนเต็ดเป็นอุระวะเรดไดมอนด์เป็นพันธมิตร หนองบัวพิชยะเป็นทีมโซนัมเบเบเล่เป็นพันธมิตร และทีมสุดท้ายการท่าเรือได้ทีมเลบาเต้ทีมดังในลาลิกาสเปนเป็นพันธมิตร ส่อแห้วสำหรับฟุตบอลรายการชิงแชมป์เอเชียตะวันตกหรือ ดับเบิลยู เอ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบสาม หลังจากฟุตบอลรายการนี้ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน หลายทีมเริ่มทยอยถอนตัว หาทีมอุ่นเครื่องในช่วงฟีฟ่าเดย์ ล่าสุดเป็นทีมชาติปาเลสไตน์ทีมอันดับที่ เก้าสิบสาม ของโลก ขอถอนตัวออกจากฟุตบอลรายการนี้ ถ้ายังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน ส่วนทีมชาติไทยของเราต้องคอยดูว่ามาโน่โพลกิ้งจะตัดสินใจยังไงถ้าไม่ได้แข่งฟุตบอลรายการนี้ หรือหาทีมไหนอุ่นเครื่องในช่วงฟีฟ่าเดย์ ส่วนตัวผมแล้วอยากเชิญทีมจากเอเชียกลางที่มีอันดับโลกดีกว่าทีมชาติไทยอย่างทีมคีร์กิสถานมาเตะอุ่นเครื่องในช่วงฟีฟ่าเดย์ และอีกทีมเป็นทีมชาติอินเดียทีมแกร่งจากเอเชียใต้มาเตะอุ่นเครื่องในช่วงฟีฟ่าเดย์ และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงพิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ